เดี๋ยวก็สวัสดีนะครับนะ วันนี้จะให้ชมอสังหาริมทรัพย์ ชิ้นแรกนะครับนะ <laughs> ที่ดินเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ 3 งาน 87 ตารางวานะครับนะ ก็ที่จะลงให้ท่านดูนะครับนะ อันนี้พื้นที่ 6 ไร่ 3 งาน 87 ตารางวานะครับนะ ปลูกต้นไม้ไว้ประมาณสัก 4 ไร่นะครับนะ ก็ยังเหลือประมาณ 2 ไร่ 2 ไร่ 3 งานยังไม่ได้ปลูกนะครับนะ ปลูกต้นไม้สูงขนาดนี้มีต้นจามจุรีต้นขี้เหล็ก แล้วก็ต้นสะเดานะครับนะ พื้นที่นี้นะครับนะ ก็เรียกว่า เนื้อที่ประมาณสัก เนื้อที่ 6 ไร่นะครับนะ 6 ไร่ 3 งาน 87 ตารางวา ดูขนาดของไซส์ต้นไม้นะครับนะ ก็ผมถ่ายให้ดูมุมนี้นะครับเนี่ยบริเวณชายแดนนะครับนะ นี่อีกแปลงหนึ่งแปลงที่ว่างเนี่ย ยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนะ ติดถนนดำด้านหลังติดเหมืองนะ เป็นคลองส่งน้ำนะครับ เนี่ยขนาดไซส์ของต้นไม้ที่กำลังโตนะครับนะ มีไม้สะเดา ไม้ขี้เหล็ก แล้วก็ไม้จามจุรีนะครับนะ สำหรับเขตแดนด้านนี้นะครับนะ ก็จะเป็นป่าตาลเนี่ยครับทิวไปเนี่ยนะครับนะ ด้านในนะครับนะ ผมยังไม่ได้ถางเดี๋ยว รอบหน้าจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งถากถางเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ เห็นเป็นป่าชัด แล้วก็ติดถนนดำด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนี่ติดถนนดำนะครับนะ นี่ครับ ติดถนนดำตรงนี้ครับนะ นี่คือทางลงเนี่ยครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับนะ ทางลงที่ผมนะครับนะ หน้ากว้างไม่ต่ำกว่า 40 หรือ 50 เมตรนะครับนะ 50 กว่าเมตรนะครับนะ ก็ดูนะครับนะเนี่ยทางลงด้านซ้ายมือ แล้วก็ข้างในจะเป็นไร่ติดถนนดำนะครับนะเส้นพะเนียดพุน้ำทิพย์นะครับนะทะลุเส้นโคกสำโรงชัยบาดาลกับทะลุโคกสำโรงหนองม่วงนะครับนะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เส้นนี้ถนนเส้นเนี่ยถนนเส้นนี้ถนนหน้าผ่านหน้าไร่ผมนะครับนะเขาเรียกว่าถนน เพนียดพุน้ำทิพย์นะครับนะ เพนียดพุน้ำทิพย์เป็นถนนลาดยางนะครับนะ ของไอโครงการชนบทนะครับ ถนนโครงการของถนนชนบทเขานะครับนะ สองเลนนะครับ ลาดยางสวยเลยครับนะ ไปมาสะดวก ออก ถ้าเข้าทางเพนียด ก็จะไปทะลุที่พุน้ำทิพย์ถ้ามาจากพุน้ำทิพย์ก็จะมาทะลุเพนียดนะครับเพนียดจะขึ้นชัยบาดาลได้ทางโน้นจะออกหนองม่วงโคกสำโรงได้เหมือนกันนะครับนะก็ดูนะครับ พิกัดพื้นที่นะครับ ตำบลสแกลาบนะครับอำเภอตำบลสแกลาบอำเภอโคกสำโรงนะครับนะ จังหวัดลพบุรีนะครับนะ ก็เนี่ยอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีพิกัดนะ ก็ผมเปิดไว้ ราคาไร่ละ200,000นะครับนะ ราคาไร่ละ200,000ค่าโอน ผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับนะ200,000เนี่ยนะครับนะ ก็ท่านสนใจก็ติดต่อมาเบอร์นี้นะครับนะ 085 807 1894นะครับนะก็หรือว่าเบอร์ Line ID ผมนะครับนะ 085 871 8820 นะครับนะ ก็ท่านจะนัดมาดูพื้นที่ก็ได้นะครับนะ ขอให้นัดล่วงหน้าก็แล้วกันนะครับนะ ผมจะได้เตรียมตัวถูกนะครับนะ เอาให้ดูหน้าโฉนดด้วยนะครับนะ มีหน้าโฉนดให้ดูด้วยแล้วก็ท่านก็จะได้ดูผมอาจจะขยายเลขหน้าโฉนดนะครับนะเลขหน้าโฉนดให้ดูนะครับนะตำแหน่งที่ดินด้วยนะครับก็ดูนะครับนะแล้วก็ถนนเส้นนี้ไฟฟ้าลงผ่านนะครับนะ ไฟฟ้าผ่านแล้วนะครับ ลงใช้ได้นะครับนะครับ ก็สำหรับช่องผมนะครับนะ ตอนนี้ก็สามารถเปิดรับสมาชิกได้แล้วนะครับนะ <coughs> ท่านที่สนใจอยากสมัครสมาชิกก็เรียนเชิญนะครับนะผมมีอยู่3เลเวล50 บาท 80 บาท แล้วก็ 120 บาทนะครับนะท่านเป็นสมาชิกก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็คลิปพิเศษที่ผมลงไปนะครับนะและนอกจากนั้นก็จะใช้สติกเกอร์สวยๆ ไม่ว่าจะเป็น Super Chat Super Sticker และ Super Thanks นะครับนะเวลาคอมเมนต์ในช่วงที่ผมไลฟ์สดนะครับ <laughs> ครับ แล้วก็ก่อนจากกันอย่าลืมนะครับนะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ